วันนี้ พบกับโคโยตี้ชนิดย่อย
The uh, mountains of San Pedro Martir.
ที่อาศัยบนเทือกเขาสูงที่สุด ของบาฮาแคลิฟอร์เนีย นั่นคือโคโยตี้ San Pedro Mártir
Those uh,
ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Canis
uh,
latrans clepticus ไอ้ clepticus เนี่ยมาจากภาษากรีกนะครับที่แปลว่ามีนิสัยลักขโมย หรือชอบฉวยโอกาสก็โคโยตี้เนาะเดี๋ยวพวกมันเนี่ยมีขนาดปานกลางถึงค่อนข้างเล็ก คล้ายกับโคโยตี้ในคาบสมุทรบาฮาตัวอื่น แต่ปรับตัว
Go uh,
ให้เข้ากับชีวิตบนภูเขาสูง สีขนมันจะเข้มกว่าโคโยตี้ในทะเลทรายรอบๆ
to uh,
อาจจะมีสีเทาเข้มหรือน้ำตาลเข้มมากขึ้นเพื่อช่วยพรางตัวในป่าสน และสภาพแวดล้อมบนภูเขาหิน
too weary,
บ้านของพวกมันเนี่ย
even though there was
คือเทือกเขาซานเปโดรมาดี
there.
ซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในคาบสมุทรบาฮาแคลิฟอร์เนีย ประเทศเม็กซิโก
Here gets
พวกมันคือผู้เชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตในป่าสนโอ๊กบนที่สูง
year.
ทุ่งหญ้าบนภูเขา และพื้นที่โขดหินและหน้าผาที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว ด้วยความคล่องแคล่วและความสามารถในการปรับตัวทำให้โคโยตี้ซานเปโดรมาตีเนี่ยเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายได้ดี
Rattlesnakes,
อาหารหลักก็เป็นสัตว์ฟันแทะกระต่ายนก และสัตว์เลื้อยคลานที่พบได้ในพื้นที่สูง
cat,
ความเป็นจอมฉกของมัน
small
อาจจะมาจากการที่พวกมันเนี่ยเป็นจอมฉวยโอกาสที่เก่งมาก หรืออาจจะกล้า เข้ามาใกล้แหล่งอาหารที่มนุษย์อาศัยอยู่ หรือไม่ก็เป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานนะครับ สถานะก็เหมือนเดิมนะครับ Least Concern ยังมีประชากรเยอะอยู่
South can.